ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่องการเกิดใหม่ของราชาเซียนเหนือสวรรค์ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเรามารับชมกันเลย ในเมื่อร้องขอฉันก็จะจัดให้ อย่าหยุดเถอะฉันผิดไปแล้ว เดี๋ยวก่อน มีอะไรอีก นายเป็นผู้ฝึกตนเหรอ ช่วยส่งฉันกลับไปหน่อยได้หรือเปล่า ชุดเกราะของฉันมันพังไปแล้ว ในป่าเขาแบบนี้อยู่ตัวคนเดียวฉันกลัว พี่ชาย นายชื่ออะไร จางอี้ ฉันชื่อลิงเสี่ยวซวง พี่อี้ นายเป็นคนของพันธมิตรฝึกตนเหรอ พันธมิตรฝึกตน ไม่เคยได้ยิน หืม ฝึกมาขนาดนี้ถึงกับทำลายเกราะสุดแข็งแกร่งของไปเฟิงได้ แต่ไม่รู้จักพันธมิตรฝึกตน เล่าให้ฟังหน่อย มันคือองค์กรที่ผู้ฝึกตนรวมกันก่อตั้งขึ้น มีอำนาจมาก ขั้นสูงของพันธมิตรผู้ฝึกตนนั้นลึกลับ ตบะสูงส่งเกินคาดเดา ว่ากันว่าเขาสามารถเรียกรวมตัวผู้ฝึกตนทั้งโลกได้ เกณฑ์ที่จะเข้าพันธมิตรผู้ฝึกตนสูงมาก ไม่ใช่ใครก็เข้าได้ แต่อย่างนายฉันเชื่อว่าเข้าได้แน่ นอกจากพันธมิตรฝึกตนแล้วยังมีองค์กรหนึ่งชื่อว่าพันธมิตรพลังวิเศษ ก่อตั้งโดยผู้มีพลังพิเศษทั่วโลกรวมกับนักรบเกาะจักรกล ทั้งสององค์กรนี้ไม่ค่อยถูกกัน หลายปีมานี้เกาะจักรกลพัฒนาเร็วเกินไป พวกเขาค่อยๆกดดันพันธมิตรฝึกตนให้ตกต่ำเรื่อยๆ จนผู้ฝึกตนบางคนต้องใช้ชีวิตอย่างลำบาก พันธมิตรฝึกตน พันธมิตรพลังพิเศษทั้งสองอย่างนี้ ชาติที่แล้วฉันไม่เคยรู้จักเลย พอมานึกๆดู โลกนี้คงมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆ คนที่นายเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้ ก็เป็นสมาชิกของพันธมิตรพลังพิเศษแห่งเกาะใต้ พี่อี้ เรื่องนี้นายอย่าไปบอกใครนะ ไม่อย่างนั้นทางสกุลไป๋และพันธมิตรพลังพิเศษจะต้องมาหาเรื่องนายแน่ อีกอย่าง เพื่อรักษาชีวิตของนายควรออกจากเกาะใต้นี้ไปสักระยะ เพราะผู้มีพลังพิเศษบางคนสามารถสืบค้นได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้มีพลังพิเศษคืออะไร เก่งมากเหรอ พวกเขาก็คือพวกที่มีพลังพิเศษไง เพราะถูกดัดแปลงสายเลือด จึงเรียกกันอีกชื่อว่ามนุษย์ชีวเคมี พวกคนนี้ดูถูกไม่ได้ ถ้าเผชิญหน้าต้องระมัดระวังให้ดี ทั้งพลังพิเศษและเกาะจักรกลสร้างผู้แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างง่ายดาย ดังนั้นเลยสามารถกดดันองค์กรผู้ฝึกตนจนไม่สามารถเงยหน้าขึ้นมาได้ พลังพิเศษ ต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกหน่อย แต่เกาะจักรกลก็แค่ยืมพลังจากภายนอกเข้ามาช่วย กระจอก ไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ต่อให้ฉันฝึกลัทธิมาร ฉันก็จะกำจัดอยุติธรรมทั้งหมด ความลำบากเป็นเซียน ราบรื่นเป็นมาร ชาตินี้ฉันจะทำทุกอย่างตามวิธีของฉันอยากจะทำ